ของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง
หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน Lighting และบริษัทโรตัส
ฉลามดำนายกเอท่าศาลาพัฒนาฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับมวยคู่นี้เรทเปิดไหลรองน้ำเงินมากนะครับ
รางวัล
ตอนนี้เรทเปิดอยู่ที่เสมอแดงเท่านั้นนะครับเรทเปิดอยู่ที่เสมอแดงเท่านั้นนะครับ
ชัยมวยไทยยิมแต่
ผมไปข้อมวยนี่ต้องบอกก่อนว่าผมชอบแดงทั้งสี่คู่นะทีนี้แดงชนะมามาสามแล้วนะครับคู่นี้ก็มีโอกาสมากที่จะเป็นน้ำเงินนะครับแต่ว่า ชีเดินก่อนชอบก็ยังชอบแดงนะดูว่าแดงต้องนำก่อนถ้าแพ้ก็พลิกนะครับถ้าแพ้ก็พลิกปลายๆนะครับต้นต้นแดงออกนำก่อนนะครับ
หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดที่แปด แอล อี ดี และเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ็น แอล วี รุ่นบาทรถยนต์
สำหรับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็แพ้หาร
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนโทโบชาร์ปบริษัทโทโบชาร์ปจำกัด
เพชรเกียรติเพชรแบบไม่น่าแพ้ที่ช่องเจ็ด
ปุ๋ยศักดิ์สยาม
แพ้เพชรสยามแล้วก็ล่าสุดแพ้นกที่หนึ่งไม้ตางคำที่วันนะครับต่อยดำโดนต่อยลำตัว
บริษัทศักดิ์สยามอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และบริษัทควีนอโกพลัสจำกัด
ฝ่ายน้ำเงินก็แพ้มหาหินนักบิดยนต์ที่วันแพ้ยกคีรีสอเพชรจำรัดที่พะเยาล่าสุดนกยกที่สองเด่น
จำหน่ายปุ๋ยตราลูกโลก รางวัลถัดมาครับรางวัลผู้ชนะคู่ต่อสู้แตกครับ
เจนนายกทิมตะพงที่ช่องเจ็ดยี่สิบเอ็ดมกราคมเจ็ดและชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
นั่นอยู่ที่ปกรณ์สอโชคมีชัยและเพชรตะวันเพชรจินดาครับ
เมื่อเช้านี่ทั้งคู่ก็มาลดกันนะครับนาทาด้านฝ่ายแดงก็ลดไปจุดสี่ฝ่ายน้ำเงินลดไปหนึ่งจุดสี่นะครับ
ที่ยาไก่ตาลเช่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบริษัทโอสถจำกัดกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาพินเวคอฟฟี่ สีวุฒิเทค
วันนี้มีคู่ห้าแน่นอนนะครับวันนี้มีคู่ห้าแน่นอนนะครับก็น่าจะประมาณสามยกอะนะผมเองก็วิเคราะห์ไว้เรียบร้อยนะคู่ที่ห้านี่การันตีว่าคู่ขี้สูสีแน่นอนนะ
จำหน่ายโดย ไทยไทยหงไทยจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาดมผสมสมุนไพรตาหงไทยสูตรสองครับ และรางวัลคู่เดือดประจำสัปดาห์ครับสัปดาห์ที่แล้วเป็นคู่ที่สองครับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์กับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาครับรับไปสิ้น สี่หมื่นสองพัน บาทเริ่มกันที่ยาน้ำสะสมเกาหลีตากุจับตาแปรงสีฟันคู่เป็นยาแผนโบราณโดยคุณพิชัยกิตุธิน้ำมันเครื่องไดเกี่ยวออโต้ฝาสีทอง บริษัท เอ็ม คิว Inter จำกัดผู้จัดจำหน่ายสปายรถไฟฟ้าจำหน่ายรถไฟฟ้าสองล้อและสามล้อกระบะไฟฟ้า บริษัทน้ำปลาร้าแม่เผาสุรินทร์พุทธจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำปลาร้าแม่เผา บริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดเครื่องหมายการค้าตรานักสู้วัวกระทิง จอเจริญจักรกลผู้ผลิตและจำหน่ายท่อสูบน้ำตาม้าคู่ บริษัท เอ พี Smart จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน Lighting ครับ นั่นคือรางวัลประจำสัปดาห์ทั้งสิ้นครับนอกจากนี้ครับยังมีรางวัลก่อนชกสำหรับคู่เอกครับ
สำหรับทางด้านฝ่ายแดงฉลามดำนายกเอท่าศาลาอายุยี่สิบปีร้อยหกสิบห้าเซนจากนครศรีนะครับ
เริ่มกันที่สีโร่รัสเต็ปทูวันสีเกิดขาวและกรอบนิ้วกระทงไม่ตัวจัดจำหน่ายโดยบริษัทวิชั่นเอนจิเนียริ่งจำกัด
ก็ชกมาประมาณสักเจ็ดสิบครั้งนะ ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยนะครับ นาปล่อยปล่อยห้าสิบเก้ากิโลกรัมเป็นชกประจำก็ร้อยสิบเก้าปอนด์นะ
ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตากุจับตาแปรงสีฟันคู่เป็นยาแผนโบราณโดยคุณพิชัยกิติทิพย์บริษัทเวสโก้เคมีประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเกตเวสโก้และปิดท้ายด้วยน้ำมันเครื่องไดเกี่ยวออโต้ฝาสีทองครับ
ปีอก
เพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้กับมวยคู่เอกนะครับขอเรียนเชิญคุณประเสริฐพวงนคร นายกเทศบาลนครแม่สอดเจ้าภาพจัดงานของดีนครแม่สอดระหว่างวันที่แปดถึงสิบเจ็ดมีนาคมนี้ วันที่คืนวันที่สิบสองนี้ชมมวยฟรีครับศึกเกียรติเพชรในงานเรียนเชิญครับขึ้นมาพวงมาลัย นายกเทศบาลนครแม่สอดครับ ประเสริฐ แปดถึงสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม เที่ยวแม่สอดครับเที่ยวเมืองไทยเราไม่ต้องไปไหนนะครับไปที่แม่สอดแปดถึงสิบเจ็ดถึงวันที่สิบสองมีมวยสู่สนุก
ทั้งคู่ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ฟรีนะครับสิบสองมีนาคม
ทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกช่องเจ็ดไปแล้วแปดครั้งชนะเจ็ดแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับชกช่องเจ็ดเก่งมากครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เพชรสังวานในอายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนนะครับ
สายมือ
บุรีรัมย์นะ ปล่อยปล่อยหกสิบกิโลกรัมมากกว่าครับไปชกประจำร้อยยี่สิบประชาลดเป็นหนึ่งจุดสี่ปีหกปีหกหกหกเจ็ดได้ชกไปห้าครั้งก็ชนะสองแพ้สาม
ที่ไปอยู่ของ
ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ยี่สิบแปดครั้งนกกระจกเจ็ดครั้งยกที่สามสี่
สังวานสอสม
ยังไม่เคยเป็นนกใครมาก่อนนะครับ
จอมศอกแห่งเมืองพระพลาชัยครับ ดาบวันนี้มีดาบโจ๊กหนึ่งเก้าหนึ่งตัวแทนของคุณสมานบุญยอครับชกอยู่หน้าจอช่องเจ็ดไม่ได้มาครับให้ดาบโจ๊กนำมาส่วนขวามือเป็นมุมแดงครับ ฉลามดำโอ้ประกาศนียบัตรเพียบเต็มตัวเด็กคนนี้ครับมี นายกชูครับชูทางด่วนมาบริการคาถาถอดมงคลให้ครับ เจ้าของแชมป์ปูเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดแชมป์ร้อยสิบแปดช่องเจ็ดที่หนึ่งของเด็ก
ฝ่ายน้ำเงินชกช่องเจ็ดมาแล้วสิบเก้าครั้งนะ
มาแล้วครับฉลามดำยกมือทักษะ ไว้ใส่สนิทเจอกับจอมศอกเมืองพลับพลาชัย ไว้
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งชกสิบเก้าครั้งนี้ก็ชนะไปหกครั้งนะครับ
ซ้อมด้วยการสอโชคมีชัยครับ
วันนี้ช่องเจ็ดคนเยอะมาก ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น หมอแดงอย่างเดียวนะหมอแดงนะหมอแดงนะ มาแดงมาแดงการชกทั้งสองครั้งนี่แดงชนะทั้งสองครั้งเป็นการชนะด้วยซ้ายหน้านะครับ ทีนี้ดูว่าเข้าแดงไปก่อนนะครับเข้าแดงไปก่อนเดี๋ยวค่อยออกตัวมาลุ้นน้ำเงินนะ เพราะว่าแดงชนะมาแล้วสามคู่นะครับ สี่คู่เป็นเรื่องยากครับ มาแดงอย่างเดียวมาแดงอย่างเดียวมาแดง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  มาแดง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  มาแดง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 อยู่แดงอยู่แดงมาแดงอยู่เดียวมาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงโอ้ยแดงเตะซ้ายสวย ซ้ายหน้าของแดงนี่อันตรายมากครับ เตะไวมาแดงอย่างเดียวมาแดงอย่างเดียว มาแดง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 มาเงินมาเงินมาแดงมาแดง ไล่แขนเดี๋ยวไล่แขนได้มาแดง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  มาแดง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  มาแดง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  มาแดงเฮ้ยนั่นมาโดนเตะขาไม่สะดุ้งนะ แดงห้าสิบ แดงห้าสี่แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่แดงเตะซ้ายหน้าสวยแดงห้าสี่แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่น้ำมันไม่เคยแพ้นอกใครนะ เพราะฉะนั้นอยู่แดงไม่ได้ขาต้องแต่งตัวนะ คุยยันห้ายกแน่นอนแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อโอ้ยแดงเตะขาสวยแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ทั้งคู่ไม่เคยแพ้นอกใครนะ แดงสิบเก้าต่อแดงสิบเก้าต่อแดงสิบเก้าต่อ แดงสิบเก้าต่อสิบเก้าต่อสิบเก้าต่อ ทั้งคู่ไม่เคยแพ้นอกใครนะสู้ยันห้ายกแน่นอนแต่ว่าแดงนี่ไปแพ้มวยสามยกนะครับมวยสามยกไม่ใช่มวยไทยนะครับ มวยไทยต้องห้ายก แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ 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 และแข่งรถที แดงเสียบปาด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  แดงเสียบปาดต่ออยู่แดงแดงเสียบปาดอยู่แดงแดงเสียบปาดอยู่แดงแดงเสียบปาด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  แดงเสียบปาดต่ออยู่แดง แดงเสียบปาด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 ต่ออยู่แดง แดงเสียบปาดต่ออยู่แดง แดงสับสองต่อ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  แดงสับสองต่อแดงสับสองต่อ แดงสับสองต่อแดงสับสองต่อแดงสับสองต่อ เฮ้ยและแข้งกระทีนะแดงห้าสิบต่อแดงห้าสี่ แดงสับสองต่อแดงห้าสี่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 แดงสิบแปดแดงสิบแปดหมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง แดงสิบแปดต่อรองสามสองรองรองสามสองรองอยู่แดง เดี๋ยวแดงเป็นต่อสองหนึ่งห้าสองออกตัวไปลุ้นน้ำเงินนะครับ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ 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 แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ ร้องสิบร้อง ร้องเสียแปดรองนะร้องเสียแปดรองนะบริการบริการน้ำเงินดีนะวันนี้ในวิธีด้านน้ำเงินนะบริการน้ำเงินดีนะ บริการน้ำเงินดีนะตอนนี้บริการน้ำเงินดีนะร้องเสียแปดรองร้องเสียแปดรอง แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่
ต่อครับคู่เอกนำมวยประเพณีขนานนามกับสอง
สามยกนี่ผมดูว่าแดงต้องออกนำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำเงินกันครับ
เจ้า
อยู่แดงอยู่แดงแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่
หลวง
แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่
สำเร็จหรือไม่
แดงสิบแปดต่ออยู่แดง ร้องสิบแปดรองนะร้องสิบแปดรองนะแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ แดงสิบแปดร้องสามสองรองแล้วร้องสามสองรองแล้วแดงสิบแปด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  แดงสิบแปดแดงสิบแปด แดงสิบแปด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 ต่ออยู่แดง แดงสิบแปดอยู่แดง น้ำเงินชนะได้ต้องปลายปลายนะครับน้ำเงินชนะได้ต้องเข่าในนะวงนอกนี่เป็นรองแดงชัดเจนนะครับ
มีความเร็วครับ
ต่อไปเป็นยกที่สองไปตัวที่สองแดงสิบแปดต่อแดงสิบแปดต่ออยู่แดง
ก็ต้อง
แดงสิบแปดต่อแดงสิบแปดต่อแดงสิบแปดต่ออยู่แดงอยู่แดงแดงแดงสิบแปดอยู่แดงแดงแดงสิบแปดยกที่สองปล่อยตัวนะแดงสิบแปดต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง แดงสิบแปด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 ต่ออยู่แดง แดงสิบแปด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 ต่ออยู่แดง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  อยู่แดงแดงทับสองต่อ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 แดงแดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงสองต่อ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 น้ำมือโดนสะดุ้งตลอดแดงสองต่อแดงสองต่อแดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดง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 เจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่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 ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อแดงเจ็ดสี่ต่อแดงเจ็ดสี่ต่อ แดงเจ็ดสี่ต่อ แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่อแดงเจ็ดสี่ต่อ แดงทำสองต่อแดงทำสองต่อแดงทำสองต่อ แดงทำสองต่อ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 แดงห้าสองต่อแดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงทำสองต่อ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 แดงแดงแดงตรงหนีนะแดงตรงหนีนะราคาไม่ไปนะราคาแดงไม่ไปนะมาแดงมาแดงจะข้ามน้ำเงินจะข้ามน้ำเงิน อาวุธมวยนี่แดงกินขาดนะ โอ้ยน้ำเงินโดนเตะกลางคอแดงทับสองต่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 อ แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อ แดงทับสองต่อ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  แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อ แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่บริการน้ำเงินนะบริการน้ำเงินนะ แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อ ราคาแดงไม่ไปนะ แดงทับสองต่อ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  แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อแดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดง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 เจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่ แดงเจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงเจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อแดงทับสองต่อมาแดงมาแดงมาแดงได้ขวางได้แดงทับสองต่อแดงทับสองต่อแดงทับสองต่อได้ขวางได้แดงทับสองต่อแดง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 สองต่อ แดงสองต่อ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  แดงสองต่อสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่อสองต่อแดงสองต่อแดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่อ แดงสามต่อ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  แดงห้าสองต่อ แดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่อ แดงสามต่อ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 อยู่แดงแต่งตัวนะอยู่แดงแต่งตัวนะแดงสามต่อแดงสามต่อเอ้ยแดงแต่งกันก็ แดงสามแดงสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดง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 สี่ต่อ หมัดสองก็สามหมัดสองก็สามหมัดสองก็สาม น้ำมันโมโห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  น้ำมันโมโหว่าแดงหนีอย่างเดียว ในวิธีตะโกนหนีอย่างเดียวนะในวิธีตะโกนหนีอย่างเดียวนะ ร้องสามรองนะร้องสามรองนะแต่งตัวนะแต่งตัวนะบรรยากาศน้ำเงินนะแต่บรรยากาศน้ำเงินนะ ออกราคาออกราคาแดงห้าสองนะออกตัวราคาแดงห้าสองนะในวิธีร้องสามรองนะบรรยากาศน้ำเงิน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 ในวิธีบรรยากาศน้ำเงิน ในวิธีบรรยากาศน้ำเงินนะ แดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่อแดงห้าสองต่อ
ครับไม่เสียทาง
อาวุธมวยนี่แดงชนะเยอะแยะนะ แต่ว่า
นายก
สามต่อสามต่อสามต่อแดงสามต่อแดงสามต่อ
ปี
แดงสามต่อมวยหนีนี่มวยหนีนี่ฝ่ายไล่ก็ต้องมีหน้าที่ไล่นะครับ
ผมไม่เสนอ
มวยหนีฝ่ายหนีก็หนีให้รอดนะครับหนีให้ได้ฝ่ายไล่ก็ต้องไล่ให้ทันนะ แดงสามต่อแดงสามต่อออกตัวที่สามหนึ่งนะออกตัวที่สามหนึ่งนะ สามหนึ่งออกตัวได้แล้วนะครับสามหนึ่งออกตัวได้แล้วบรรยากาศไม่ให้บรรยากาศน้ำเงินในวิธีบรรยากาศน้ำเงิน เจ็ดสองต่อเจ็ดสองต่อ ร้องเจ็ดสองรอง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  ร้องเจ็ดสองรองร้องเจ็ดสองรองออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะผมเชื่อว่าเซฟออกตัวเรียบร้อยแล้วบรรยากาศมาอยู่น้ำเงินนะบรรยากาศอยู่น้ำเงินนะ
ห้าโมง และสถานีกำแพง
แดงชนะอาวุธแต่ว่าแพ้บรรยากาศนะแดงชนะอาวุธแต่ว่าแพ้บรรยากาศ
ก้านคอเลยครับ
ต่อไปเป็นยกที่สามปล่อยที่สามแดงเจ็ดสองต่อแดงเจ็ดสองต่อแดงเจ็ดสองต่อ
เรียนดำเนิน
แดงเจ็ดสองต่อแดงเจ็ดสองต่อเล่นตามผมนะเล่นตามผมนะออกตัวแดงเรียบร้อยนะครับออกตัวแดงเรียบร้อยนะ
ของสนาม
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะบรรยากาศน้ำเงินนะบรรยากาศน้ำเงินนะ
ตรงนี้
คู่ขี้สุสีชูน้ำเงินนะคู่ขี้สุสีชูน้ำเงินนะ
ใช้มา
ยกที่สามปล่อยตัวนะ เจ็ดสองต่อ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 สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อเอ้ยได้ได้มาสองต่อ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 ได้สองต่อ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 ปั้นใน ได้เจ็ดสี่ต่อเอ้ยน้ำมันล้นไป ได้สามต่อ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 ไม่ปั้นในได้ได้ขวางได้ได้สามต่อได้ขวางได้ได้สี่น้ำมันไม่ตี ไอ้น้ำมันหัวลอดเชือกแดงสี่ต่อได้สี่ต่อได้สี่ต่อ ได้สี่ต่อได้สี่ต่อได้สี่ต่อ ได้สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อได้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 สี่ต่อ ได้ห้าต่อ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 แดงแต่งตัวแดงแต่งตัวแดงแต่งตัว ได้หกต่อหกต่อได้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 หกต่อ ได้หกต่อได้หกต่อแยกแต่งตัวได้หกต่อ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  ได้หกต่อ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  ได้หกต่อได้หกต่อ แปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ ได้หกต่อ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 ได้ห้าต่อได้ห้าต่อได้ห้าต่อปล้ำใน หกต่อหกต่อได้หกต่อปล้ำในนะปล้ำในนะหกต่อหกต่อแปดต่อแปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่ออยู่ได้แต่งตัวนะอยู่ได้แต่งตัวนะแปดต่อ แปดต่อแปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ แปดต่อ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  แปดต่อแปดต่อแปดต่อโอ้ยไอ้นั่นมันศอก สิบต่อสิบต่อแดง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 สิบต่อแพ้ชนะแพ้ไม่ว่าแล้วแพ้ไม่ว่าแล้วแดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงแพ้ไม่ว่าแล้ว สิบสองต่อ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 แดงสิบสองต่อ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 สิบห้าต่อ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 แดงขวางได้แดงขวางได้ สิบห้าต่อ ไอ้นั่นมันใช้เชือกนั่นมันใช้เชือกนั่นมันใช้เชือก สิบห้าสิบห้าต่อสิบห้าต่อ สิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อสิบห้าต่อ สิบห้าต่อสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อ แดงสิบห้าต่อนั่นมันหัวทิ่มเลย ยี่สิบต่อแดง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 ยี่สิบต่อ แดงยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่อยี่สิบต่อปล้ำในปล้ำในยี่สิบต่อยี่สิบต่อ ไอ้นี่มันทำอะไรไม่ได้ ยี่สิบห้าต่อร้องสามสิบรองร้องสามสิบรองอยู่ได้ สามสิบต่อสามสิบต่อสามสิบต่อ ได้สามสิบต่อได้สามสิบต่อเงียบนะบรรยากาศเริ่มเงียบนะบรรยากาศเริ่มเงียบนะบรรยากาศเริ่มเงียบนะ สอนมวยเลยแดงสอนมวยเลยนะสามยกที่สอนมวยหมดสามขึ้นสี่หมดสามขึ้นสี่สอนมวยเลยนะสอนมวยเลยนะ แพงเลยนะแพงเลยนะ ร้องสี่สิบรองนะร้องสี่สิบรองนะ แดงแพ้ก็ไม่เป็นไรครับออกตัวเรียบร้อยนะครับเราตังอย่างเดียวนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของนักมวยนะครับเราตังอย่างเดียว
ไล่ไปเลยนะครับ ที่นรงค์เพชรสายวังยกที่แล้วก็ เกมเดือดนะครับว่ากันอย่างนั้น เพชรสายวังตัดสินใจ
น้ำเงินเป็นมวยเก่งยกที่สี่นะครับน้ำเงินมวยเป็นมวยเก่งยกที่สี่แดงก็เป็นมวยเก่งยกที่สี่เช่นกันนะ
พูด
ยกที่สี่นี่คงจะสู้กันสนุกนะครับถ้าแดงยุบเมื่อไหร่นี่แพ้ทันทีนะครับเพราะบรรยากาศน้ำเงินนะไหลรองนะไหลรองนะ
รวบเอาไว้นะครับ
รองสามสิบรองนะ
การโจมตีของเพชรสวรรค์
ฉีดยาน้ำเงินนะฉีดยาน้ำเงินนะ
ที่ค่อนข้างลำบาก
ยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบต่อ
ยิงสุด
ยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบต่อ
นี้ ปักด้วยศอกแต่ว่าโดนเสียงเชียร์จากทาง
ฉีดยาน้ำเงินสามหมื่นนะฉีดยาน้ำเงินสามหมื่นนะ
ลูกนี้ของโดนนะครับโดนที่ศอกครับ
ยี่สิบต่อยี่สิบต่อยี่สิบต่อ ยี่สิบต่อยี่สิบต่อ ยกนี้เก่งทั้งคู่นะครับยกนี้เก่งทั้งคู่นะครับ
โอเค
แต่แดงถ้าเกิดว่ายกที่สี่ออกนำในยกที่ห้าแพ้ยากครับ เพราะว่าเป็นมวยที่คุมเก่ง ต่อไปเป็นยกที่สี่
ยกสี่
จบคู่นี้มีคู่ห้าเดี๋ยวพากคู่ห้าด้วยนะครับอย่าเพิ่งวางนะครับจบคู่นี้ถ้ามีคู่ที่ห้าเดี๋ยวพากคู่ที่ห้าด้วยนะครับ
ไหนก็อุ่นใจได้ มาต่อครับ
ยกที่สี่ปล่อยตัวนะ แดงยี่ห้าต่อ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 แดงเตะซ้ายยี่ห้าต่อ โอ้ยสามสิบต่อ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 แดงสามสิบต่อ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 ปล้ำในปล้ำในปล้ำในไอ้น้ำมันขึ้นคอไม่ได้ครับน้ำมันขึ้นคอไม่ได้ก็ตีไม่ได้ ไอ้แดงขวางอยู่สามสิบโอ้แดงยัดดอกนี้แดงสี่สิบต่อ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 อยู่แดง โอ้ยไอ้น้ำมันโดนศอก แพงนะแพงนะแพงนะสอนมวยครับสอนมวยครับถ้าแดงไม่หมดไม่สอนมวยนะ โอ้ยแดงเตะหน้าอีกที ไอ้แดงขวาน แดงไวแดงไวกว่านะครับสี่สิบต่อแดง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 เตะซ้ายแดงสี่สิบต่อ น้ำมันเตะไม่โดนแดงสี่สิบต่อแดงสี่สิบต่อ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อไอ้ไอ้แดงโดนแบบนี้นะสามสิบต่อสามสิบต่อสามสิบต่อไอ้ไอ้น้ำมันหันหลังน้ำมันหันหลังน้ำมันหลังสี่สิบต่อสี่ต่อสี่ต่อโอ้ยแดงนี่ฉลาดมากแดงฉลาดมาก จังหวะตัวเองเสียเปรียบ หันหลัง คู่ต่อสู้หันหลังเลยโอ้ยแดงเตะแต่ละทีไอ้น้ำมันล้มไปแดงแพ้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  แดงแพ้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  แดงแพ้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  และแข้งรถทีแดงแพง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  แดงแพ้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 แดงแพง แดงแพ้แดงแพงปล้ำใน ราคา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 น้ำเงินห้อยเลยน้ำเงินห้อยเลย ราคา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  แดงราคาแดงราคา โอ้ยแดงต่อลำตัว น้ำมันสุดเลย น้ำมันต่อยหมัดแดงโดนหมัด สี่สิบต่อสี่สิบต่อ แดงสี่สิบต่อ ทั้งคู่ไม่เคยไปนกใครนะ ทั้งคู่ไม่เคยไปนกใครนะในมวยไทยห้ายกนะ แดงสามสิบต่อแดงสามสิบต่อ แดงห้าสิบต่อแดงห้าสิบต่อแดงห้าสิบต่อ แดงไปแดงไปน้ำมันถอยน้ำมันถอยน้ำมันยอมน้ำมันยอมเฮ้ยแดงแดงโดนศอก แดงไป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  มายกมายกมาตีกันหน้ามาตีกันหน้ามาตีกันหน้า วุ่นวายนะวุ่นวายนะ ห้าต่อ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  แดงห้าต่อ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  แดงห้าต่อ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  แดงสี่ต่อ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  แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ หกต่อหกต่อ แปดต่อแปดต่อรองสิบรองรองสิบรองแปดต่อแปดต่อแปดต่อ
หนึ่งยกผ่าน
หนึ่งชัยวัฒน์ฉีดยาน้ำเงินสามแสนหนึ่งชัยวัฒน์ฉีดยาน้ำเงินเก่าใหม่สามแสน ออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะแดงหมดแล้วนะ แดงหมดแล้วนะแดงหมดแล้วนะ
ดีนะครับ
รอบแปดรองรอบแปดรองหกต่อหกต่อหกต่อออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะ ดูว่าแดงจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับ
ช่วง
แปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ แดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อแดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อน้ำมันเดินไม่หยุดแน่นอนนะครับน้ำมันเดินไม่หยุดแน่นอนนะมียาสามแสนนะ พลิกได้นะพลิกได้นะ อยู่แดงนี่ต้องได้ตังค์นะครับ อยู่แดงต้องได้ตังค์นะครับ พวกหนึ่งชัยวัฒน์เขาอยู่น้ำเงินเขายังออกตัวไม่ได้นะครับ หนึ่งชัยวัฒน์นี่เขาฉีดยาไปสามแสนนะหนึ่งชัยวัฒน์ฉีดยาน้ำเงินสามแสนนะ แดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ แดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ แดงแปดต่อได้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 แปดแดงแดงหกต่อได้หกต่อได้หกต่อได้หกต่อ แดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อแดงแปดต่อแปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ
โดนโดน
แดงแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ
ท้ายสามนาที สามนาทีทอง สามนาทีสีทองที่ดู
แดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อ เสียงเชียร์ดังนะเสียงเชียร์ดังนะ แปดต่อแปดสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อ แดงสิบต่อแดงสิบต่อปล้ำในปล้ำในสิบต่อสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อ แดงสิบสองต่อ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 อยู่แดงแต่งตัวรอด อยู่แดงแต่งตัวรอดแดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อ แดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อ แดงสิบต่อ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  แดงสิบต่อแดงสิบต่อ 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 ในทีนี่บีบแดงมากนะแดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อ แดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อ แดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อ แดงสิบสองต่อ สิบต่อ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 แดงสิบต่อ แดงสิบต่อแดงสิบต่อ สิบห้าต่อสิบห้าต่อได้สิบห้าต่อได้สิบห้าต่อได้สิบห้าต่อ ปล้ำในเอ้ยได้เสียละไปสิบต่อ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  สิบต่อ เฮ้ยได้ได้มา ห้าต่อห้าต่อได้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 ห้าต่อ ได้ห้าต่อได้ห้าต่อ ได้ห้าต่อได้ห้าต่อ พี่เลี้ยงสั่งน้ำมันเดินต่อยังไม่ชนะน้ำมันยังไม่ชนะ แดงแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ มาเต้นกันมาเต้นกันมาเต้นกัน แดงห้าต่อแดงห้าต่อ สองต่อสองต่อสองต่อแดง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 สองต่อ แดงสองต่อแดงสองต่อมาเต้นกันมาเต้นกันมาเต้นกัน แดงสองต่อแดงสองต่อ แดงสองต่อแดงสองต่อมาเต้นกันมาเต้นกัน แดงสองต่อแดงสองต่อ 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 แดงสามต่อแดงสามต่อแดงสามต่อเตือนหน้าชกกันเตือนหน้าชกกันมวยชกกันแบบนี้ไม่ต้องเตือนแล้วแดงห้าต่อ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  แดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อมวยเต้นกัน แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อความชัดเจนอาวุธของอาวุธนี่อยู่แดงนะ ออกได้สามหน้านะออกได้สามหน้านะ แดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อ แดงสิบต่อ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  แดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่ออยู่แดงเต็งตัวได้ตลอดอยู่แดงเต็งตัวได้ตลอดแดงสิบต่อแดงสิบต่อแดงสิบต่อ สิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อ อาวุธมวยแดงชนะนะอาวุธมวยแดงชนะนะ แดงยิบต่ออยู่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 แดง ยิบต่ออยู่แดงความชัดเจนของอาวุธนี่แดงดีกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าบรรยากาศในเวทีน้ำเงินมันเยอะ มวยรอง ไม่ต้องสุดท้ายยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ครับผมนะครับการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว ลุ้นนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับ กรรมการบนเวทีเรียกให้ไปสองมา เป็นคะแนนที่หนึ่ง
หยิบคะแนนใบที่หนึ่ง
และคนที่สอง
ยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่อ
สุดท้าย
หยิบคะแนนใบที่สอง
ผม
หยิบคะแนนใบที่สามแดงชนะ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 
โอ้โห
เดี๋ยวเราคู่ห้า